สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพี่น้องครับหัวข้อในวันนี้คือเร่งทำงานเพราะจวนค่ำคืนเร่งทำงานเพราะจวนค่ำคืนมีเพลงหนึ่งนะครับในเพลงชีวิตคริสเตียนบทที่สองร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ Work for the night is coming เร่งทำงานเพราะจวนค่ำคืนเพลงบทนี้มีเนื้อหาอย่างนี้ครับเร่งทำงานเพราะจวนค่ำคืนอย่ากลัวแดดร้อนกลางวันทำตามพระคริสต์ทรงบัญชาเป็นพยานร่วมกันใช้แรงคุ้มค่าทุกนาทีหาโอกาสนำวิญญาณทำงานจนพระเยซูมาเวลานั้นเสร็จงานเมื่อมีแรงจงรีบทำงานเพราะเวลาจวนผ่านไปนำข่าวประเสริฐไปชี้แจงนำด้วยความเต็มใจทำงานเมื่อยังหนุ่มสาวอยู่ทำไปจนวัยชราทำงานจนพระเยซูมางานเสร็จทันเวลา พระเยซูจวนเสด็จมาเป็นเวลาใดไม่รู้ทำงานด้วยเต็มใจยินดีคอยเฝ้าพระเยซูจงทำงานเมื่อยังมีแรงทำจนนาทีสุดท้ายทำงานจนพระเยซูมา แล้วเราพักสบาย อาเมน พี่น้องครับการที่เราจะเร่งทำงานเพราะจวนค่ำคืนนั้น สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้อง work smart นะครับ เรามี soft power เรามี hard power เราจะต้องบูรณาการให้มันกลายเป็น smart power ให้ได้เพราะ smart power นั้น ก็คือเราต้องทำงานแบบ smart หรือ work smart ครับ วันนี้ผมอยากจะหนุนใจด้วยคำคำหนึ่งก็คือคำว่าการเร่งสร้างสรรค์ การเร่งสร้างสรรค์ มันจะกลายเป็นตัวแบบหรือต้นแบบครับเวลาที่เราจะผลิตสิ่งของอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งหรือเราจะสร้างสรรค์การรับใช้อะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง หลายหลายคนนั้นต้องต้องการต้นแบบ แต่จะมีใครสักกี่คนที่เป็นตัวต้นแบบนั้นๆคำว่าต้นแบบนะครับ มันเกิดจากการสร้างสรรค์ และความสร้างสรรค์นี่เองภาษาอังกฤษที่อยู่ใกล้เคียงเป็นศัพท์กลุ่มเดียวกันก็ก็คือ creative นะครับ creativity ในวิดีโอกันครับหลังจากที่เราสร้างสรรค์มันจะเกิดนวัตกรรมครับและนวัตกรรมเนี่ยเราเรียกว่า innovation เพราะฉะนั้นคำว่า creative ก็คือพลังสร้างสรรค์กับคำว่า innovation ก็คือนวัตกรรมนวัตกรรมนั้นก็เป็นผลของการสร้างสรรค์ของความคิดฉะนั้นตรงนี้ครับรวมกันนะครับกลายเป็นคำว่า origin หรือ originality ก็คือต้นแบบครับก็คือผู้ที่สร้างตำนาน ผู้ที่สร้าง สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนั่นคือต้นแบบฉะนั้นคำว่า originality นั้นไม่ใช่แค่การคิดสิ่งใหม่ๆเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวข้องกับกระบวนการครับกระบวนการและกระบวนการเนี่ยส่งผลทำให้เกิด output หรือผลลัพธ์ก็คือนวัตกรรมความจริงแล้วพี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าทำให้เรารู้ว่าพระเจ้าทรงเป็น creator ในขณะเดียวกันครับพระองค์ก็มี process หรือกระบวนการของพระองค์และ output ที่สำคัญก็คือพวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นพระพรของพระเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นผู้ที่จะเป็นพยานและนำข่าวประเสริฐไปถึงคนอีกมากมายซึ่งพระองค์นั้นเรียกว่าสาวกฉะนั้น output หรือผลผลิตก็คือสาวกสาวกคือนวัตกรรมของพระเจ้านะครับฉะนั้นเมื่อเรามีพระเจ้าอยู่ในเราเราคือพระฉายของพระเจ้าและพระฉายของพระเจ้าก็จะส่องแสงทอแสงออกมามากยิ่งขึ้นแล้วความเป็น creativity ที่มาจาก creator ผู้ยิ่งใหญ่ของเราคือองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นพระบิดาของเรานั้นก็จะส่งผลทำให้เรากลายเป็นต้นแบบได้พี่น้องครับการที่เราจะสามารถผลัก ผลักดันและขับเคลื่อนงานของพระเจ้าการรับใช้พระเจ้าอย่างเรียกว่า work smart แล้วก็ทำให้เกิด smart power ได้นั้นก็คือผมอยากจะหนุนใจครับว่ามันจะต้องมีแรงกดดัน แรงกดดันนั้นฟังแล้วดูเหมือนจะเป็นทางลบนะครับแต่ผมอยากจะให้คิดไปในทางบวกก็คือว่าเมื่อมีแรงกดดันเราจะต้องเปลี่ยนแรงกดดันนั้นเป็นแรงบันดาลครับกดดันนะครับกับบันดาลนะครับบันดาลกดดันก็คือในแง่ลบใช่ไหมครับเรามักจะ รับรู้ในแง่ลบแต่ถ้าเป็นแรงบันดาลใจหรือ บันดาลใจนั้นเราก็จะคิดในแง่บวก พี่น้องครับนอกจากเราจะต้องมีแรงกดดันผลักดันเรานะครับผลักดันเราบันดาลใจเรานะครับเรายังต้องรู้ว่าปัญหา ที่แท้จริงของเราอยู่ที่ไหน นะครับอะไรคือความท้าทายของเรา แน่นอนครับความท้าทายของเรานั้น ก็ต้อง โผล่ออกมานะครับว่าอะไรคือความกลัวของเรา พอเรามีความกลัวนั้นเราต้องเปลี่ยนความกลัวเป็นความท้าทายนะครับ ความท้าทายทำให้เกิดนวัตกรรมได้ครับความท้าทายมันเกิดเพราะเนื่องจากว่าเรามีปัญหาที่ต้องแก้ไขเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีปัญหาที่ต้องการแก้ไขต้องการทางออกนี่คือสิ่งที่ท้าทายเราอย่าไปคิดว่ามันเป็นภาวะคุกคามเรานะครับหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมานะครับเช่นโควิด สิบเก้า หรือแม้กระทั่งแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้โรคระบาดต่างๆหรือ อะไรก็แล้วแต่ที่มาทำให้เรานั้นหวั่นไหว พี่น้องครับ ขอให้เราที่จะ เปลี่ยนจากภาวะคุกคามภาวะที่ทำให้เรานั้น insecure หรือไม่มั่นใจไม่มั่นคงปลอดภัยในชีวิตนั้นเปลี่ยนมาให้เป็นการท้าทายครับและการท้าทายนั้นเรารู้ว่าพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าที่มีชัยชนะ เหนือทุกสิ่งทุกอย่างพระองค์ทรง มีพระทัยของพระองค์พระประสงค์ของพระองค์ที่ดีที่สุดในชีวิตของเราแต่ละคน และในเวลาเดียวกันพระองค์ทรงไว้ซึ่งอำนาจอธิปไตยสูงสุดไม่มีสิ่งใดที่พระองค์ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเป็นการท้าทายใดๆก็ตาม หรือจะเป็นความกลัวที่เราเปลี่ยนเป็นความกล้าหาญด้วยความเชื่อมั่นศรัทธาของเรานั้นนั่นคือปัญหาที่ในที่สุดแล้วพระเจ้าจะประทานทางออกอย่างแน่นอน แล้ว ประการต่อไปนะครับที่มีผลต่อการที่เราจะต้องเร่งสร้างสรรค์ให้เป็นต้นแบบให้ได้ก็คือความก้าวหน้า การเคลื่อนตัวไปของยุคสมัยครับ ทุกวันนี้เนี่ยเรามี ความก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์เยอะแยะมากมายเทคโนโลยีมากเยอะแยะมากมาย อันนี้คือความเข้มแข็งครับ ความเข้มแข็งอะไรครับความเข้มแข็งที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าการที่เราจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่จะเกื้อหนุนเราและเป็นตัวขายนะครับตัวประชาสัมพันธ์ให้กับงานของพระเจ้าเพราะฉะนั้นถ้าเรามีโอกาสเรามีความคิดในการสร้างสรรค์นั้นความสร้างสรรค์นั้นก็คือเป็น strength ก็คือเป็น strength เป็นพลังที่มีความเข้มแข็งมากและเป็น strength ที่แฝงอยู่ครับเป็น strength ที่แฝงอยู่ ฉะนั้นเราต้องรู้จักที่จะใช้เทคโนโลยี เมื่อมีเทคโนโลยีใหม่ๆก็เปิดโอกาสให้เกิดแนวคิดใหม่ๆตามมา ฉะนั้นพี่น้องครับอยากจะหนุนใจในวันนี้คือ ขอพระเจ้าช่วยเราประทานสติปัญญาให้กับเรา เพื่อที่เราจะสามารถ จะใช้ความเป็นพระเจ้าและเป็นพระผู้สร้าง เป็น creator พระองค์ทรงสร้าง โลกนี้จากสิ่งที่ไม่มีอะไรเลย out of nothing ก็คือคำว่าเนรมิตสร้างครับ ฉะนั้นพี่น้องครับเมื่อพระเจ้าเนรมิตสร้างเราออกมา เราก็ต้อง จะควรจะต้องมีนวัตกรรมใหม่ๆครับด้วยความคิดสร้างสรรค์และเรา ขอพระเจ้าให้เราเป็นต้นแบบต้นแบบในเรื่องราวต่างๆในการขยายแผ่นดินพระเจ้านำวิญญาณมาถึงพระองค์และสามารถนำการอภิบาลที่ดีที่สุดให้กับ พี่น้องของพวกเรา ขอพระเจ้าได้ทรงเมตตาให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ที่ความเป็นพระเจ้าของพระองค์คือพระผู้สร้าง ที่ทรงสร้างและเนรมิตจากสิ่งที่ไม่มีกลายเป็นสิ่งที่มี ข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อที่ทั้งหลายนั้นจะอยู่ใน พระทัยของพระองค์อยู่ในพระประสงค์ของพระองค์ในการที่จะเป็นผู้ที่สร้างสรรค์สิ่งใหม่ ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายที่ในบางคนบางท่าน ท่ามกลางข้าพระองค์หลายนั้นเขาจะเป็นต้นแบบ ต้นแบบของความคิดสร้างสรรค์ และต้นแบบของการผลิตนวัตกรรมเพื่อที่จะขยายแผ่นดินของพระเจ้า ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาข้าพระองค์หลายด้วยเถิด กราบทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรทุกท่านครับช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็สั่นกระดิ่งนะครับ
เมื่อหุบเหวนั้นอยู่ ข้างข้างทาง มีภูเขากันขวาง ให้ข้ามไป ปลายถนนยังอยู่ ที่แสนไกล มองด้วยตาอาจมีแค่นี้ แต่ได้ยินเสียงพระองค์ ทรงเรียกมา ให้ข้าหันกลับมา เริ่มต้นใหม่ จดจ่อที่พระองค์ ทั้งหัวใจ ให้สายตาข้าอยู่ที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ แม้เส้นทางน่ากลัวเพียงใด ให้ไว้วางใจในพระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ สันติสุขครอบครองในใจ เมื่อข้ามองไปที่พระองค์ มีเหตุผลมากมาย ให้เลิกรา มีปัญหาเข้ามา ให้ท้อใจ แต่ความรักพระองค์ นำหน้าไป เมื่อสายตาข้าอยู่ที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ แม้เส้นทางน่ากลัวเพียงใด ให้ไว้วางใจในพระองค์ ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์ สันติสุขครอบครองในใจ เมื่อข้ามองไป ที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มอง ที่พระองค์ แม้เส้นทางน่ากลัวเพียงใด ให้ไว้วางใจในพระองค์ ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์ ทรงเรียกข้าให้มองที่พระองค์ สันติสุขครอบครองในใจ เมื่อข้ามองไปที่พระองค์ สันติสุขครอบครองในใจ เมื่อข้ามองไปที่พระองค์